เราจึงอบรมลูกเต้าทุกคน ไม่อยากให้มีวันเกิดอีก หลวงปู่พูดตรงๆนะ คำว่าเกิดก็เป็นทุกข์ทันที ถ้าลูกไม่เกิดก็ไม่ทุกข์ วันเกิดขององค์หลวงปู่วันคล้ายวันเกิดของขององค์หลวงปู่หรือวันคล้ายวันเกิดของลูก หลวงปู่ก็ต้องการสิ่งเดียวก็คือ ไม่อยากให้มีวันเกิดของลูกศิษย์ลูกหาอีกต่อไป หลวงปู่ต้องการให้ลูกให้เต้าทำอาสวะให้สิ้น ทำลายภพทำลายชาติให้ได้ นั่นแหละสิ่งที่หลวงปู่เจตนาและสิ่งที่หลวงปู่ปรารถนา หลวงปู่จะไม่ได้ห่วงลูกห่วงเต้า คำว่าห่วงหลวงปู่ก็ห่วงตามสมมุติ ไม่ได้ห่วงแบบโลกแบบสงสาร สงสารสงสารไอ้ห่วงโลกของสงสารที่เขาห่วงกันก็ห่วงอีกแบบหนึ่ง แต่ห่วงโลกห่วงสงสารในธรรมในวินัยนี่ก็ห่วงอีกแบบหนึ่งคนละอย่างเพราะห่วงแบบผู้ที่ไม่มีภพไม่มีชาติ มันเลยบริสุทธิ์ในการสอนสัตว์โลกในไตรภพ ขอให้ลูกให้เต้าพึงเข้าใจและนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อใครก็เพื่อตัวเอง เพื่อลูกเพื่อเต้าจะได้อยู่ดี อยู่ดีแบบไหนอยู่ดีที่มีพุทธะ มีธรรมะสังฆะในใจ และไปดีไปดีแบบไหน ถ้ายังไม่หมดไม่สิ้น ในภพในชาติในการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ก็ไปดีตามธรรมตามวินัย แต่เจตนาหลวงปู่ดังที่พูดให้ฟังต้องการให้หยุดภพหยุดชาติให้ได้ในปัจจุบัน เพราะเชื้อภพเชื้อชาติที่ต่อไปนั้นก็ไม่ทราบว่าลูกจะไปถึงไหน ไม่รู้จักว่าเท่านั้นเท่านี้ชาติที่จะเข้าสู่พระนิพพานลูกเจตนาไม่ได้ ก็ต้องตัวและคำลำบากต่อไปสิ ไม่ทราบว่าชาติไหนภพใดจะแขนขาดขาขาดพิกลพิการ แบ้บ้าใบเสียแขนเสียขาหรือทุกข์ทรมานพลัดพรากถูกทำลายด้วยต่างๆนานาทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ ถ้าลูกสิ้นภพสิ้นชาติได้ในปัจจุบันนั่นแหละลูกจะสบาย ลูกจะทราบเองเพราะสันทิฏฐิโกเกิด อากาลิโกไม่จำกัดกาลเวลาพุทธศาสนาล่วงเลยมา สองพันห้าร้อย กว่าปีลูกขอให้แน่ใจตายใจว่ามรรคผลพระนิพพานพระอรหันต์ยังอยู่ ยังไม่สูญจากโลกตราบใดที่มีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์นี่เป็นสัจธรรมเป็นธรรมที่ตายตัว ขอให้ลูกให้เต้าพึงเข้าใจและนำไปประพฤติปฏิบัติหลวงปู่หลวงตาขออนุโมทนา สาธุ